สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของดานี่ อัลเวสกันดีกว่านะครับ ตัวของเขาเองเนี่ยถ้าเราพูดถึงตัวของอัลเวสขึ้นมา ภาพจำของเราเนี่ยคงจะเป็นตัวของเขาสมัยอยู่ Barcelona ถูกไหมนะครับ ตัวของเขาเองเนี่ยประสบความสำเร็จมากมายกับบาร์ซ่านะครับผมแล้วก็พิสูจน์ตัวเองมานักต่อนักแล้วว่าในยุคที่เขาเนี่ยเป็นยุคทองยุค prime ของเขาอะเขาคือแบ็คที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมณตอนนี้ปัจจุบันนะอายุของเขาก็ปาเข้าไป 39 ปีแล้วก็ถือได้ว่าเป็นช่วงปลายของอายุการค้าแข้งแล้วนะครับซึ่งตัวของเขาก็ย้ายไปค้าแข้งในลีกเม็กซิโกกับทีมยูนัมพูมัสแต่ทีนี้เองเนี่ยช่วงเวลาในการค้าแข้งในบั้นปลายของเขาก็ดูเหมือนว่าอาจจะชิลๆหน่อยนะครับไปปาร์ตี้ไปเที่ยวอะไรกัน แต่ทีนี้เองเนี่ยก็ได้มีเรื่องราวไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับที่อาจจะทำให้เขาเนี่ยต้องจบอาชีพค้าแข้งและอาจจะต้องสูญเสียอะไรหลายๆอย่างไปเลยเพราะล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมจากการที่เกิดเรื่องเกิดราวนี้ขึ้นมาตัวของเขาได้ถูกทางต้นสังกัดเนี่ยยกเลิกสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเหตุการณ์นี้เกิดอะไรกันขึ้นครับตัวของดานี่ อัลเวสเองเนี่ยได้ไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าซัตตันคลับครับไอ้ผับแห่งนี้เองเนี่ยตัวของเขาได้บอกแล้วก็ confirm ว่าเขาไปมาจริงๆนะในช่วงวันที่ 30 ธันวาที่ผ่านมานี้แต่กลายเป็นว่าการไปผับตรงนี้เองเนี่ยมันได้มีผู้หญิงเนี่ยมาร้องเรียนเจ้าหน้าที่ตำรวจครับว่าถูกอาเวสเนี่ยลวนลามในห้องน้ำโดยการเอามือเนี่ยล้วงเข้าไปยังชุดชั้นในของเธอโดยตัวของเธอไม่ได้ยินยอมเลยทำให้สุดท้ายเนี่ยตัวของอาเวสได้ถูกตำรวจจับและไม่ได้รับประกันตัวด้วยนะครับและนั่นทำให้ตัวของดานี่อาเวสเนี่ยต้องนอนคุกไปเลยนะครับผมแล้วทีนี้เองเนี่ยอาเวสก็เลยออกมาปฏิเสธว่าเขาไปที่ซัตตันคลับมาจริงๆแต่เขาไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้เลยเขาไม่ได้ล้วงอะไรสักอย่างเลยไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้มาก่อนคืออาเวสก็ปฏิเสธบอกว่าไอ้ไปเที่ยวอะไปจริงแต่ไอ้ล่วงละเมิดเนี่ยไอ้การที่แบบไปจับนู่นจับนี่อะไรไม่ใช่ความจริงเลยนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ได้มีสื่อใน Barcelona ที่ชื่อว่าเอลตากิกาโฟเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดที่แสดงให้เห็นว่าอาเวสเนี่ยอยู่ในห้องน้ำที่ซัตตันคลับกับตัวของผู้หญิงคนนั้นจริงๆแปลว่าอย่างน้อยๆเนี่ยไม่เคยเห็นน่ะไม่ใช่แล้วอาเวสเพราะว่าอยู่ในห้องน้ำด้วยกันจริงๆเนี่ยแปลว่าอาเวสเนี่ยต้องเคยเห็นผู้หญิงคนนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปคงต้องรอดูกันว่าการสู้คดีจะเป็นยังไงแต่จากการอัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับผมก็คืออาเวสเองปฏิเสธออกมาแล้วก็อาเวสเองถูกยกเลิกสัญญาจากต้นสังกัดนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าอดีตตำนานของ Barcelona คนนี้นั้นจะจบชีวิตการค้าแข้งของเขายังได้นอนชิลๆสบายๆอยู่บ้านหรือต้องไปนอนคุกนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูกันยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนหากท่านผู้ชมมีเรื่องราวไหนอะไรยังไงน่าสนใจอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้ลาละบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ